สวัสดีครับวันนี้ นะครับ วิดีโอนี้ก็จะพูดถึงเรื่องของเทคนิคการตัดภาพนิ่งนะครับ ถ้าเป็นภาพเคลื่อนไหวนี่ก็คงจะต้องใช้พวก เทคนิคของ Blue Screen มาช่วยนะครับ แต่ถ้าเป็นภาพนิ่งเนี่ย เราสามารถใช้โปรแกรม Sony Vegas Pro ตัด โดยตรงก็ได้ หรือจะใช้โปรแกรมอื่นช่วยอย่างเช่นใช้ Photoshop ในการตัด ครับ นี่เรามาดูวิธีการคร่าวๆนะครับ ผมก็จะไม่ทำละเอียดมากนัก เพราะว่าก็จะเสียเวลานะครับ เพราะว่าการตัดภาพนี้ต้องใช้เวลา ในการตัดให้ละเอียดก็คือจะได้ภาพที่คมชัดละเอียด อย่างเส้นผมนี่เราตัดแบบ ถ้าเราตัดคร่าวๆมันก็จะถูกเฉือนถูกอะไรไป อันนี้ผมจะตัดแบบคร่าวๆนะครับ วิธีการก็ เราจะต้องสร้าง layer ขึ้นมาอีกอันหนึ่งนะครับสำหรับ Photoshop แล้วก็ duplicate layer ตัวนี้ขึ้นมาอันหนึ่ง แล้วก็ให้ตัวนี้ มาอยู่ด้านล่าง ครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ลบ layer นี้ทิ้งไป แบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็มา ลบ สมมติเราจะตัดเอารูปคนเนาะ รูปคนในที่นี้ก็อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก เพราะว่ามือนี่ ถูกบังด้วยดอกไม้นะครับ นี่ก็ผมก็จะเอาการตัด ซึ่งการตัดก็ ทำได้หลายวิธีนะครับ อาจจะตัดหรือใช้ตัวยางลบอย่างนี้ตัดอย่างนี้ก็ได้ นะ อย่างนี้เนาะ อันนี้ก็ อันนี้ขอบอกในคลิปนี้ว่าเป็นการตัดให้ดูคร่าวๆเฉยๆนะครับ และถ้าเราตัดละเอียดจริงๆ เราจะต้องตกแต่งให้ เนียนกว่านี้นะฮะ ต้องเอา ชิ้นส่วนออกให้เนียนกว่านี้ อันนี้เป็นการ ทำให้ดูเฉยๆว่ามันทำประมาณนี้แหละ แต่ว่ายังไม่ได้ทำละเอียดนะครับ ซึ่งใครมาดูวิดีโอนี้อาจจะบอกว่าโอ๊ยทำไมตัดหยาบเหลือเกิน ก็จะบอกได้เลยว่า ไม่เน้นความละเอียด เน้นวิธีการให้ดูเฉยๆว่า วิธีการประมาณนี้ จริงๆก็อาจจะใช้วิธีอื่นก็ได้นะครับ นี่ก็ขอ ใช้วิธีนี้เป็นการทำให้ดูเฉยๆยังมี วิธีที่ใช้อีก ที่เขาใช้กันก็อาจจะใช้พวก ตัว ปากกานี่ขีดขีดไปแล้วก็ ตัดเอาตามรูปนั้นนะครับ อันนี้ผมก็จะทำแบบคร่าวๆเร็วๆให้ดู มันจะอธิขี้เหร่นิดนึงนะครับ การตัดนี่ก็ เป็นการ ทำแบบ ให้รู้วิธีการ จากนั้น นะครับ อันนี้ใช้ Photoshop ตัด หรือใช้โปรแกรมพวก Paint พวกอะไรที่คล้ายๆ Photoshop ก็ได้นะครับ เราก็ไปเซฟนะครับ ทีนี้เซฟเนี่ย เราต้องไปเซฟ Save As นะครับ Save As หรือเซฟก็ได้ แต่ว่าต้องไปเลือกนามสกุล เป็น PNG อย่าไปเลือกนามสกุลอื่นนะครับ PNG นะ PNG อยู่นี่นะ PNG นะครับ ผมก็จะใส่เป็น ตั้งชื่อใหม่เลยนะครับ จะไปใช้ชื่อเดิม ก็ใส่ตัวเลขอะไรไปก็แล้วแต่ 2724 ครับ โอเคนะครับ มันเซฟแล้ว โอ้ เซฟนานจัง ตัวนี้นะครับ มันจะเซฟเอา ตัว background นี้ไปด้วย ซึ่ง background ตัวนี้จะเป็น ว่างๆไปด้วยนะครับ ถ้านามสกุล PNG แต่ถ้าไปเซฟเป็นนามสกุล JPG จะใช้ไม่ได้นะครับ มันจะเอา background สีขาวติดไปด้วย ครับ เอา มันนานจังเลย เอา โอ้โห ผมเคยเปิด2โปรแกรมพร้อมกัน มันเกิดจากอะไร เสร็จแล้ว นะครับ ทีนี้ก็ เราก็ไปเปิดไฟล์นั้นเข้ามาใช้งานได้นะครับ ไฟล์นั้นอยู่ไหน โอ้มันใหญ่เกินนะ เซตค่าใหญ่เกินไปป่ะ Open นะครับมาละไฟล์ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับถ้าเราตัดมาไม่ดีมันก็จะมีร่องรอยแบบนี้อย่างนี้นะครับ เราก็ต้องไปตัด ตั้งแต่เริ่มต้นให้ดี ไฟล์ค่อนข้างใหญ่หรือไงทำไมมันถึง ได้ช้านัก ก็อาจจะใหญ่นะเพราะว่ารูปภาพนี้เป็นไฟล์ค่อนข้าง มัน23ล้านพิกเซลนะครับ แต่ไอ หน้าจอนี้มัน เท่าไหร่นี่ ไม่ถึงนะ 1280 คูณ 720ก็ได้แค่1280 คูณ 720ได้ ประมาณ 900,000 ประมาณล้าน อันนั้นมันตั้ง23ล้าน ความละเอียดก็ อาจจะสูงไปนิดนึงนะครับมันเลยช้าเมื่อกี้ ที่ Photoshop เนี่ยนะ ไฟล์ Save As ตัวนี้อาจจะต้อง Save As แล้วก็ปรับความละเอียดให้มัน น้อยนิดหนึ่งนะครับ เอาละเราได้ไฟล์อย่างนี้มาเราก็จะสามารถที่จะเอาไป ใส่ฉากหลังอะไรก็ได้นะครับฉากหลังก็ นี่ผมไม่ได้เตรียมฉากหลังไว้ก็เอาฉากหลังแบบ ง่ายๆเนาะ solid พวกนี้นะ ฉากหลังเป็นสีเขียวก็แล้วกัน อย่างนี้นะครับ อันนี้ก็ เป็นการตัดโดยใช้ Photoshop แล้วก็เซฟมาเป็นนามสกุล PNG อีกวิธีหนึ่งก็สามารถตัดโดยใช้ตัวนี้แหละครับ ตัว Vegas Pro นี่ก็สามารถตัดได้เหมือนกัน โดยใช้ตัว นี่นะครับ ตัวนี้ตัด แล้วตัวนี้ตัดจะเห็นว่า โอ้โห มันภาพมัน ในนี้มันใหญ่มากนะครับ มันก็ใช้ ภาพนี้มันขยายใหญ่ โอ้โห มันตัดยังไงใช่ไหม เราจะจิ้มตรงไหนดีใช่ไหม นี่ก็พยายามขยายให้ได้ใหญ่ เท่าที่จะขยายได้นะครับ ด้านนี้ ขยายด้านนี้นะ ทีนี้ซูม 100% มันก็จะใหญ่เกินไปเราก็เอาสัก 50% ครับ นี่เราก็จะสามารถที่จะตัดไปตามรอยนี้ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ ผมจะขอ ทำแบบคร่าวๆนะครับ ครับ อันนี้ผมจะตัด ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มางี้นะครับ ผมก็จะ ใช้ปากกานี้มาร์กไปตามนี้ครับ แต่มาถึงตรงนี้ปุ๊บ มันเลื่อนลงมาไม่ได้ มันจะเลื่อนอย่างนี้มันก็จะเสียเวลา เราจะต้องอาศัยการพิมพ์ตัวนี้นะครับ เลื่อนลงมาตรงนี้ก็คือเลื่อนมาในแนวแกน y นะครับ เราก็อาจจะเป็นลบ100ได้ไหม เห็นไหมครับ ก็เลื่อนลงมาลบ100น้อยไป เลื่อนลงมาอีกลบ500อ่ะ ครับ ก็อย่างเงี้ย นี่ผมตัดแบบคร่าวๆนะ ไม่ว่ากันนะครับ นี่ก็ แกน y ก็เป็น0เป็น500ขึ้นไป 1,000 ครับ 1,200 มันสุดเรียง 1,200 ลงมา 500 นี่นะครับ 0ลบ500อันนี้มัน เอา x ด้วยนะ เอา x ด้วย ก็ 500นี่ ลดไปอีกลบ 1,000 ลบ 1,200 ลบ 1,500 อ๋อถูกแล้วตรงนี้นะ ตรงนี้ ขึ้นไปนะครับ 0 เลย ลบ 500 0แล้วก็ คลิกปุ่มนี้นะครับ Close Part นะครับ มันก็จะเป็นลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ สำหรับการตัดโดยใช้ Vegas Pro ตัด อันนี้คือฝั่งนี้คือใช้ ตัว Photoshop ช่วยนะครับ โดยเซฟเป็นไฟล์นามสกุล .png แต่ตัวนี้ใช้ตัว Vegas Pro ตัด อันนี้ก็นำมาฝากกันนะครับ เป็นเทคนิคการตัด โดยใช้ Vegas Pro อันหนึ่ง แล้วก็ ตัว Photoshop หรือโปรแกรมอื่นๆอย่างเช่นโปรแกรม Paint นะครับ ก็สามารถนำมา ประยุกต์ใช้ได้ตามความเหมาะสม ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟัง